บอทซื้อเครื่อง PS5 มีจริงไหม อย่างที่ทราบกันว่าการจองเครื่อง PS5 นั้นก็มาถึงครั้งที่ 9 กันแล้วกับในประเทศไทย แต่การจองนั้นก็ยังคงยากอยู่เช่นเดิม และวิธีเทคนิคการจองเครื่อง PS5 ในไทยเอง ก็ถูกงัดมาใช้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการกดสูตรต่างๆ หรือการใช้เครื่องมือในการกรอกข้อมูลอัตโนมัติที่ให้มากับตัวเว็บเบราว์เซอร์ แต่วิธีทั้งหมดนั้นอาจจะเกิดความสงสัยเกิดขึ้นมากับผู้ที่ทำการจองว่า เราเองก็คิดว่ากดได้เร็วแล้วนะ จะมีคนที่กดได้เร็วมากกว่านี้อีกเหรอ จะทำได้เหรอกับเวลาเพียงแค่เศษเสี้ยววินาที ถ้ามนุษย์ทำไม่ได้ ก็ต้องเป็นระบบคำสั่งอัตโนมัติที่ทำงานอยู่เบื้องหลังใช่หรือไม่ ซึ่งเรื่องการใช้บอทในการจองซื้อเครื่อง PS5 ในไทย ก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผย หรือการใช้งานที่ออกมาให้เห็นจากสายตาของผมเอง แต่จากที่เคยไปทำข่าวช่วงที่โควิดยังไม่ระบาดรุนแรงในไทยนะครับ กับการจองเครื่อง PS5 ในร้านต่างๆ ก็มีคนพูดถึงการใช้ระบบอัตโนมัติพวกนี้ในการจองเหมือนกัน แต่ก็เป็นแค่การบอกเล่า ไม่ได้พบคนที่ใช้งานระบบอัตโนมัติในการจองนี้ แต่ในต่างประเทศนั้นก็มีอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว เพียงแค่เพื่อนๆทำการค้นหาในช่อง YouTube ก็จะมีวิธีการทำงานของพวกบอทนี้ให้เห็นกันเลย เช่นเว็บไซต์ดังๆที่มีระบบบอทในการช่วยกดซื้อ อย่างเช่น Amazon หรือ Walmart ดังนั้นในสายตาของคนอีกส่วนหนึ่ง จึงไม่ได้แปลกกับการใช้บอทในการช่วยซื้อเครื่องเล่นเกม PS5 เพราะในด้านวงการอื่นๆ อย่างรองเท้ารุ่น limited ต่างๆ ก็มีธุรกิจรับจ้างสร้างบอทกันอย่างจริงจัง และการใช้บอทซื้อของนั้น ในประเทศอเมริกาก็ถือว่าไม่ได้เป็นการทำที่ผิดกฎหมายจากข้อมูลของ Washington Post แล้วใครล่ะที่เป็นคนสร้างบอทระบบสั่งซื้ออัตโนมัติพวกนี้ นั่นก็คือกลุ่มคนที่เก่งด้านโปรแกรมเมอร์และเข้าใจหลักการทำงานของระบบเว็บไซต์ที่เปิดให้จองสิ่งของต่างๆ ที่เขาต้องการหรือผู้จ้างวาน ซึ่งเว็บร้านค้าต่างๆ ก็มีรูปแบบลักษณะการทำงานในการสั่งซื้อสินค้าที่คล้ายๆ และก็เหมือนกัน หยิบใส่ตะกร้า กดซื้อ ใส่ที่อยู่ หมายเลขบัตรเครดิต และก็กดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ซึ่งคนกลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเขียน coding แบบนี้ ก็ไม่ได้หายากมากจนเกินไปนัก ผมเองก็ไปค้นมาเจอนะครับ กับเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่มีการขายผลงานหรือการรับจ้างแนวฟรีแลนซ์นะครับเป็น job ๆไป อย่างเช่นของเว็บ Fiverr ก็มีคนที่มีบริการรับจ้างเขียนระบบอัตโนมัติในการจองซื้อของอย่าง Amazon หรือ Walmart ส่วนราคาค่าจ้างบริการนั้นก็มีหลากหลายและก็หลายเงื่อนไข ให้ผู้ใช้บริการเลือกได้เลย แต่อันนี้ขอเตือนให้กันนิดนึงนะครับ ก็ระวังเรื่องของตัวข้อมูลที่ใส่เข้าไปในระบบอัตโนมัติพวกนี้ อาจจะไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปแล้ว ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเหล่านี้ด้วย เพราะคุณไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ที่เขียนโค้ดนี้ขึ้นมาใช้เอง ก็ต้องใช้ความเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพื่อนๆก็คงได้คำตอบกันได้บ้างแล้ว กับการใช้ระบบอัตโนมัติในการใช้บอทในการช่วยซื้อสินค้าต่างๆ จึงไม่แปลกใจนะครับ เมื่อเริ่มทำการเปิดจอง ตัวสินค้านั้นจะหมดไปอย่างรวดเร็ว ไม่เว้นแม้แต่เครื่อง PS5 ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโลกทุกวันนี้เทคโนโลยีก็ให้ความสะดวกสบายหลายๆ อย่างกับผู้ใช้งานหรือผู้ซื้อ แต่มันก็มีช่องว่างให้กับผู้ที่เห็นช่องว่างนั้น สามารถนำไปสร้างความได้เปรียบมากกว่าคนปกติทั่วๆไป และเพื่อนๆคิดยังไงล่ะครับ กับการใช้บอทระบบอัตโนมัติในการช่วยซื้อสิ่งของต่างๆ ในวงการวิดีโอเกม สวัสดีครับ